สวัสดีครับผม Unfennorkk ครับ ก็คือเรื่องมีอยู่ว่าคอมผมอะคือคอมมันไม่เป็นไรหรอกแต่ไมค์กูเนี่ยไมค์กูเป็นไงย้อนกลับไปเนี่ยถ้าไปดูช่องของตัวเองนะมันจะมีแต่มูเจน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 แล้วก็มูเจนซึ่งไอ้พวกคลิปพวกนั้นอะทำไมถึงลงรัวๆเพราะว่ามันตัดต่อเร็วแล้วคือไม่ต้องเป็นต้องใช้ไมค์ต้องพูดอะไรไงแต่วันที่คือตอนนั้นอะมันจะอยู่ใกล้ๆปีใหม่ใช่ไหมพอผมจะทำคลิปปีใหม่อะผมก็คิดไว้แล้วกูน่าจะทำคลิปเขาดาวปีใหม่นะพอถึงเช้าวันนั้นอะคือไมค์กูพังนั่นแหละแล้วคือกูไม่ได้ทำคลิปเขาดาวแต่ถ้ากูไม่ได้ทำคลิปยาวเลยเฮียกูก็แซดเลยแล้วพอปิดเทอมกูอยากจะลงคลิปแต่ก็ลงไม่ได้เพราะว่ากูไม่มีตังค์ซื้อไมค์ใหม่ก็เลยไป ได้ไปโผล่ในช่องของ CPL เอ้ยไม่ใช่ CPL แล้วสิสองอะไรวะสองบรรลัยกูลืมช่องเพื่อนได้ไงวะระหว่างที่ผ่านมาเดือนกุมภาพันธ์นะผมว่าได้ไปเข้าค่ายรอดอใช่ปะล่ะเนี่ยผมถ่ายวิดีโอไว้ให้ด้วยขอโทษที่ไม่ได้ลงก่อนอันนั้นโอเคขึ้น เนี่ยเหรอ กล้องมือกูยังไม่นิ่งเลย เนี่ยโคตรสวย <laughs> ทำอะไรอยู่ครับ
ตอบ story รุ่นพี่ที่ทิ้งไปแล้วครับ
อ๋อตอน รู้สึกไงครับกับการดูดาวนี้
แม่มึง
เอา
อ๋อเออสวยๆดีครับผม
สวัสดีเดินทาง
เหี้ยฝุ่นเยอะ
ซึ่งหลังจากเข้าค่ายนั้นก็สนุกดีใช้ได้เลยนะ หลังจากที่ไปถ่ายกับพวกสองบรรลัยเนี่ยมันก็ห้ามให้ออกจากบ้านไงนั่นแหละก็เลยต้องกบตัวอยู่ในบ้านเลยกบตัวอยู่ในบ้านไม่พอไอ้เหี้ยโคตรร้อนเลยแล้วถ้าถามว่าไอ้ไมค์ที่กูใช้อยู่เนี่ยคือไมค์อะไรไมค์โทรศัพท์มันโคตรอนาถเลยแต่อย่างน้อยก็ดีกว่าไม่ได้อัดเลยนะดีกว่าช่องมันเงียบอย่างนั้นเลยเนี่ยนี่คือคลิปแรกของปีด้วยนะนั่นแหละโคตรอนาถ โอ้ อย่างดีเลยแม่งกันกระแทกมันซะอย่างดีเลย ต้องแกะอีก ว้าว โอ้ my god มาแล้ว Spy X Family ฮะสั่งมา นี่ อันนี้ นี่คุณอันนี้เป็นพระเอก อะไรนะอันนี้พระเอกอันนี้ลูกของพระเอกอันนี้นางเอกมา ก็มาครบแล้วนะกับของที่สั่งก็เป็นมังงะเรื่อง Spy X Family ฮะมันเป็นแบบ เรื่องราวจะว่าไงดีอ่ะคือเหมือนแบบว่าไอ้คุณพ่อเนี่ยพระเอกใช่ปะมันเป็นสายลับแล้วคือมันเป็นสายลับระดับโลกไงแล้วมันก็ทำภารกิจของมันนี่แหละแล้วจนมีภารกิจหนึ่งอ่ะที่มันแบบว่ามันต้องฆ่าคนในโรงเรียนแล้วอย่างเนี่ยผมไม่ค่อยรู้เรื่องมากนะผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยคือพระเอกอ่ะมันต้องฆ่าคนในโรงเรียนนี่แหละแล้วทีเนี้ยภารกิจมันคือมันต้องมีลูกเว้ยมันต้องมีลูกกับภรรยาในภารกิจด้วยเว้ยคือพระเอกมันไม่สนเรื่องผัวลูกเมียเลยเว้ยเรื่องความรักแม่งไม่สนเลยมุ่งมั่นกับงานมากแล้วจนแบบว่า มันต้องมีลูกใช่ป่ะล่ะมันต้องมีลูกกับเมียมันก็เลยต้องไปหาลูกกับเมียคือลูกอ่ะมันอ่ะไปเอามาจากเด็กกำพร้ามาสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าใช่ป่ะพอมันไม่เอาอ่ะก็มันก็ไม่ได้คิดอะไรไงไอเด็กคนเนี้ยเนี่ยก็คิดว่าเป็นเด็กธรรมดานี่แหละแต่จริงๆแล้วอ่ะ ก็คือลูกคนเนี้ยมันอ่ะเป็นคนที่อ่านใจคนได้เว้ยเนี่ยไม่ธรรมดาของลูกมันพอเจอลูกแล้วไงต่อหาเมียดิพอหาเมียปุ๊บแล้วคือเมียแม่งเป็นนักฆ่าไงเนี่ยดูดิเนี่ย มันโคตรสวยเลยเมียมันอ่ะ นี่ เลือดเนี่ยมาแต่ไกลเลยนี่มันใช้อาวุธนี่คือแต่ละคนครอบครัวนี่มันไม่ธรรมดาอย่างหนึ่งคือพ่อเป็นนักสืบลูกเป็นคนที่อ่านใจคนได้แม่เป็นนักฆ่าเนี่ยผมชอบไปตรงนี้นี่แหละแล้ว ที่ฮาเห็นบอกว่าฮากันแบบตัวเด่นเลยนะน่าจะเป็นลูกมันอะลูกมันน่าจะฮาน่าดูเลยผมก็ไม่รู้ว่าเรื่องราวเป็นไงบ้างแล้วถ้าเกิดถามว่าทำไม Unfennorkk มึงทำคลิปอย่างนี้ก็กูไม่มีคลิปจะลงกูไม่มีไมค์ด้วยกูอยากอัดเกมมากเลยด้วยเช่น Roblox อย่างเงี้ยกูเล่นกับเพื่อนกูอย่างฮาเลยเช่นไอเกมแบบ City Thailand แล้วน่ะแม่งเปิดไมค์ Minecraft แม่งโอ้โหไอ้เหี้ยเปิดเพลง Minecraft ดังชิบหายคือมึงเปิดคนเดียวอ่ะแม่งดังทั่ว map ไอ้สัตว์โคตรเหี้ยเลยกูปวดหัวกับเพลงนั่นเลยจริงๆกูเป็นหลอนจนกูนอนไม่หลับเลยอ่ะกูต้อง <laughs> นั่นแหละนะลืมบอก Unfennorkk เขามีแฟนเพจแล้วนะเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูไอแฟนเพจเนี้ยก็จะมีพวกคลิปแบบว่าที่ไม่ได้ลงใน YouTube มันเป็นแบบเหมือนคลิปพิเศษผมก็แต่งเป็นคลิปแนวฮาๆนี่แหละเล่นบอลอะไรเรื่อยเปื่อย ลืมบอกถ้าเกิดใครจะสั่งในสยามอินเตอร์คอมิกนะก็มันจะให้นี่มาด้วยเป็นโปสการ์ดมันมีแบบโปสการ์ดแบบว่าครบพ่อแม่ลูกเลยแต่ไม่รู้ว่าไอพ่อกับลูกเนี่ยมันมีไหมนะเดี๋ยวลองแกะมาดูถ้ามันมีเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้มันส่งโปสการ์ดมาให้กูเดียวไอ้สัส
อยากบอกรักเธอทั้งใจทั้งใจแต่ไม่กล้าจะพูดออกไป จ้องตอบแชทเธอโคตรไวโคตรไวรอตั้งนานเธอกลับส่งไลน์ นั่งมองทุกวันเรื่อยไปเรื่อยไปโคตรซึ้งใจตอบมา good night กลางปีขึ้นบินขึ้น